บริเวณตรงนี้ก็จะมีอยู่2ต้นนะครับ อายุน่าจะ 35 ขึ้นได้นะครับ ต้นมีอายุ ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ นี่คือต้น ตีนนกนะครับ ชื่อมันต้นตีนนก เป็นไม้ผลัดใบ ขนาดกลางนะครับ กระจายพันธุ์ตามป่า ดิบแล้งป่า เต็งรังนะครับ ป่าผลัดใบแล้งพวกนี้นะครับ ลักษณะลำต้นก็ สีของเปลือกเนี่ยจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล ออกเหลืองจนถึงออก คล้ำนะครับ นี่เป็นลักษณะ กิ่งที่มันแตกขึ้นใหม่นะครับ ก็มาดูลักษณะของใบนะครับ ใบก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ใบในความยาวก็ <coughs> ใบนี้จะ หางจะแหลมนะครับ หางกับตรงปลายนี่ จะผอมแหลมนะครับ จะ ขยายอ้วนตรง บริเวณกลางนะครับ ขนาดความยาวก็ประมาณ 15 เซนได้นะครับ ประมาณ 15 เซนความกว้างนี่ประมาณ 5-6 เซนนะครับ ขนาดใบใหญ่มัน ส่วนมากนะครับ ส่วนน้อยอาจจะมียาวกว่านี้สั้นกว่าหรือว่าใหญ่กว่านะครับ แต่ส่วนมากภาพรวมนี่ก็จะประมาณนี้ ใบจะ เกลี้ยงนะครับ ไม่มีขน ทั้งสองฝั่งนะครับ มีความ เรียบนะครับไม่สากแต่ไม่มันวาวนะครับ แต่ไม่มันวาว นี่ก็เป็นอีกต้นนะครับ ลักษณะเป็นสองง่าม ขนาดก็อายุก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็พูดถึงสรรพคุณนะครับสรรพคุณ ทางยานี่ เปลือกต้นแก่นราก นะครับ เป็นยาแก้ไข้นะครับ แล้วก็ใบนี่ เป็นยาพวก พอก แผลนะครับ บรรเทาอาการพวก ผิวหนังเป็นแผลพวกนี้นะครับ แล้วก็ คุณสมบัติของแก่นสารของไม้นะครับ ไม้นี่ก็จะเป็นพวก ไปทางแข็งนะครับเนื้อไปทางแข็งนะครับความแข็ง แรงความทนทานนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้เนื้ออ่อนนะครับเนื้อไปทางแข็งนะครับแต่ว่า ถ้าเปรียบกับไม้เนื้อแข็งต้นๆนี่ ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่ถึงเท่าพวกไม้เต็งไม้แดงพวกนี้นะครับ แต่ก็จัด มาทางพวกไม้ค่อนข้างมาทางแข็งนะครับ นี่ครับเป็นแนวแก่นให้เห็นชัดเจนนะครับ ก็ใช้ในงานก่อสร้างได้สบายนะครับไม้ มีแก่นสาร ที่ชัดเจนนะครับ เนื้อก็ ใช้งานกำลังดีนะครับ ให้โทนออกสีน้ำตาลนะครับ ลักษณะของแก่นสาร สีน้ำตาล อ่อนๆนะครับ กลิ่นก็ มีเอกลักษณ์นะครับเฉพาะตัว กลิ่นเนี่ย หอมแบบ บอกไม่ถูกนะครับหอมแบบเนื้อไม้นะครับ กลิ่นไม่ฉุนนะครับกลิ่นจะหอมมีเอกลักษณ์นะครับ แต่บอกลักษณะไม่ถูก กลิ่นจำได้ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแก่นของไม้มัน เป็นไม้ที่ ปัจจุบันเนี่ยก็มีไม่ค่อยพบเจอมากเท่าไหร่นะครับ